ทีมซาอุทุ่มข้อเสนอคว้าซนฮึงมินเสริมเกมรุกช้อปปิ้งแข้งดังต่อเนื่อง
ดูบอลออนไลน์ 365 วัน มันส์ครบจบที่เดียวที่ดูบอลออนไลน์ .live
สื่อรายงานอัลอิติฮัดทีมดังของซาอุดิอาระเบียเตรียมทุ่มข้อเสนอด้วยเม็ดเงินมหาศาลในการดึงตัวซนฮึงมินแนวรุกทีมชาติเกาหลีใต้ของท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปร่วมทีมสำหรับอัลอิติฮัดเพิ่งสร้างบิ๊กดีลในวงการลูกหนังโลกหลังพวกเขาเซ็นสัญญากับคาริมเบนเซม่ากองหน้าจอมเก๋าจากเรอัลมาดริดพร้อมคาดได้รับค่าเหนื่อยถึงปีละ172ล้านปอนด์หรือราว 7.64 พันล้านบาทนอกจากนั้นแล้วยังมีรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนว่าทีมแชมป์ซาอุดิโปรลีกฤดูกาลล่าสุดกำลังจะปิดดีลกับเอ็นโกโลกองเต้กองกลางเชลซีมาเสริมทัพอีกคนหลังบรรลุข้อตกลงทุกอย่างแล้วโดยเหลือแค่การประกาศเป็นทางการสำหรับการดีลซนฮึงมินตามรายงานระบุว่าอัลอิติฮัดพร้อมทุ่มข้อเสนอด้วยเม็ดเงิน150ล้านปอนด์หรือราว 6.66 พันล้านบาทการดึงตัวดาวเตะวัย30 ปีรายนี้มาเสริมแกร่งจะแบ่งเป็นค่าตัว51ล้านปอนด์หรือราว 2.26 พันล้านบาทบวกกับค่าสัญญา4ปีซึ่งซนฮึงมินจะได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ฤดูกาลละ 25.6 ล้านปอนด์หรือราว 1.13 พันล้านบาทด้วยข่าวเด่นตอนนี้รายงาน